วันนี้เวลา 17:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสโม สมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสโมมีนามเดิมว่าสมศักดิ์ชูมาลัยวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2484 อุปสมบทเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2504 ที่วัดละมุดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับฉายาว่าอุปสโมมีความหมายว่าผู้มีจิตใจสงบในธรรมะอันลึกซึ้ง ต่อมาได้สอบเรียนธรรม9ประโยคมุ่งมั่นศึกษาพระธรรมบาลีและมีโอกาสไปศึกษาต่อที่ประเทศอินเดียได้รับปริญญามหาบัณฑิตและปริญญาดุษฎีบัณฑิตสาขาประวัติศาสตร์ asia โบราณจากมหาวิทยาลัยมคธ จากนั้นจึงกลับมาเป็นอาจารย์สอบพระปริยัติธรรมแผนกบาลี สมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสโมเป็นพระมหาเถระผู้เป็นแบบอย่างของพระนักวิชาการนักปฏิบัติสร้างผลงานด้านวิชาการมากมายอาทิปริวัติแปลประธานุกรมพระไตรปิฎกฉบับบาลีไทยและได้รับการยอมรับจากคณะสงฆ์โดยทั่วไป ในปี 2540 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหารปี 2554 เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมและคณะใหญ่หนกลางนอกจากนี้เป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษเพื่อจัดการเรียนการสอนคัมภีร์พื้นฐานบาลีพระไตรปิฎกซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการศึกษาพระไตรปิฎกอย่างถูกต้อง สมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสโมได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์มาตามลำดับและได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระพุทธชินวงศ์เมื่อปี 2554 ปฏิบัติศาสนกิจจบจนวาระสุดท้ายมรณภาพเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2562 ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันสิริอายุ 78 ปีพรรษา 58 วันนี้เวลา 15 นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จลงณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงเปิดร้านผลิตภัณฑ์ที่ระลึกในพระดำริ 906 มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์เป็นการส่วนพระองค์ ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระดำริให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ปรับปรุงโฉมใหม่ให้สวยงามทันสมัยและน่าสนใจ เพื่อประชาชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาจากทุกภาคส่วนที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้มีโอกาสเลือกชมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ระลึกของมูลนิธิและโครงการในพระดำริต่างๆเพื่อนำทุนทรัพย์ไปสนับสนุนภารกิจด้านการให้บริการทางการแพทย์และพยาบาลสนับสนุนทุนการศึกษาค้นคว้าวิจัยด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีรวมถึงภารกิจด้านต่างๆมูลนิธิในพระอุปถัมภ์อาทิมูลนิธิจุฬาภรณ์มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์และมูลนิธิทิพิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งอีกทั้งยังเป็นการสานต่อพระปณิธานในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสทั่วประเทศให้ได้รับการรักษาที่มีมาตรฐานสากลอย่างเท่าเทียมกันและเพื่อสนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ได้มาตรฐาน ภายในร้านผลิตภัณฑ์ที่ระลึกในพระดำริ 906 ได้รวบรวมสินค้าที่ระลึกการกุศลของมูลนิธิในพระอุปถัมภ์ต่างๆไว้มากมายอาทิเครื่องประดับมุกจากโครงการถักร้อยสร้อยรักผ้าพันคอเนคไทเสื้อยืดแก้วกาแฟหน้ากากผ้าจากภาพวาดลายฝีพระหัตถ์ภายใต้แบรนด์ CM 1957 และไหมทองคอลเลกชันซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนังลายสุนัขทรงเลี้ยงสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวต์ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์กลุ่มครีมบำรุงผิวครีมทามือน้ำหอมจากดอกไม้พันธุ์ไทย นอกจากนี้ยังมีพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์หรือพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคซึ่งเป็นวัตถุมงคลประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้ผู้ที่สนใจได้ร่วมบูชาอีกด้วยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการภาพวาดระบายสีซึ่งเป็นผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญมาจัดแสดงณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยมีพระปณิธานมุ่งหวังจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ป่วยได้มีแนวทางที่ผ่อนคลายความทุกข์พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ป่วยในการต่อสู้กับโรคภัยและกลับมามีชีวิตที่ปกติมีความสุขทั้งนี้ภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่เชิญมาจัดแสดงเป็นผลงานที่ทรงใช้ความรักความอดทนแรงบันดาลพระทัยและจินตนาการผ่านผลงานฝีพระหัตถ์ทุกชิ้นและเหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือช่วยบรรเทาสำหรับผู้ที่มีความทุกข์ในโรคภัยของร่างกายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่อไป ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปประทับรักษาพระอาการประชวรณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2563 ด้วยพระอาการชาบริเวณปลายนิ้วพระหัตถ์ขวานั้น คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพระอาการแล้วพบว่าเกิดจากพระกิโลมกะหรือพังผืดรัดพระโทมนีหรือเส้นประสาทที่บริเวณใต้พระกัปปะระหรือข้อศอก คณะแพทย์จึงได้ถวายการผ่าตัดผ่านกล้องเลาะแผ่นพระกิโลมกะเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 โดยไม่มีพระอาการแทรกซ้อนจากการผ่าตัด พระอาการชาค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ และทรงปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติแล้ว คณะแพทย์จึงขอพระราชทานกราบทูลเชิญเสด็จกลับไปประทับณพระตำหนักจักรีบงกชในวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน 2563 จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำหรับบรรยากาศการลงนามถวายพระพรที่ศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่วันนี้มีประชาชนนำแจกันและสิ่งของไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยวันนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้เป็นวันสุดท้าย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จะตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแห่งที่ 6 บริเวณศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 25 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2563 เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในวันนี้ได้นำอาหารพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนในเขตชุมชนเทศบาลนครนครราชสีมา รวม 900 ชุด ที่อำเภอเมืองนครราชสีมา 200 ชุด อำเภอปักธงชัย 200 ชุด อำเภอโชคชัย 200 ชุด และที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา 500 ชุด รวมทั้งสิ้น 2,000 ชุด อย่างความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทาน และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้